วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก by อาเพียวบอลเต็งนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีโปรเจกต์บอลเต็งนะครับหนึ่งตัวเน้นๆเนื้อๆนะครับวันนี้หยิบมาฝากให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกกันอีกเช่นเคยนะครับโดยสำหรับวันนี้นะครับคู่ที่เรายกมาวิเคราะห์ให้นะครับก็เป็นบอลเช้านะครับเป็นรายการของโคปาซูดาเมริกาน่านะครับโดยสำหรับคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ระหว่าง ซี เอ เพนาโรทีมจากอุรุกวัยนะครับที่จะเปิดบ้านพบกับอเมริกามิไนโรทีมจากบราซิลนะครับโดยคู่นี้นะครับจะลงเตะกันในเวลา เจ็ดโมงเช้านะครับก็เป็นข้าวกาแฟนะครับก่อนไปทำงานนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็ก่อนเราจะไปวิเคราะห์เกมกันวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอาเพียวบอลเต็งของเรากันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับแนวทางทีมน่าลงทุนประจำวันนะครับที่เราจะหยิบมาฝากกันในทางช่องทาง YouTube ของอาเพียวบอลเต็งนะครับแล้วสำหรับผลงาน วี ไอ พี ในกลุ่มของเราเมื่อคืนนี้นะครับที่ผมได้เข้าไปลงบินไว้ให้ในกลุ่มนะครับก็เรียกได้ว่าบอลเต็งของเรานะครับสองบินที่ลงไว้ให้นะครับก็กินเต็มด้วยกันทั้งสองบินนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี ของอาเพียวบอลเต็งกันด้วยนะครับส่วนสำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางบอลเต็งบอลสเต็ปแบบชัวร์ๆเน้นๆนะครับสามารถแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะครับหรือจะแอดไลน์ อาเพียวของเรานะครับ แอท เอ อาร์ อี พี ยู อาร์ อี อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับก็ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับผมรับประกันได้เลยนะครับเข้ามาแล้วตามทุกวันนะครับบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องนะครับสรุปผลสิ้นเดือนนะครับยังไงสมาชิกที่เข้ามานะครับจะบวกมากกว่าลบกันแน่นอนนะครับท่านใดที่ยังกดเองนะครับแล้วยังเสียมากกว่าได้อยู่ตอนนี้นะครับก็ลองมาอยู่ในกลุ่มของเราดูนะครับกลุ่มเราเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านใดที่อยากบวกไปด้วยกันนะครับหรืออยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันได้ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับ โดยคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ระหว่าง ซี เอ เพนาโรนะครับทีมจากอุรุกวัยนะครับที่จะเปิดบ้านนะครับพบกับทางด้านอเมริกามิไนโร่นะครับทีมจากบราซิลนะครับคู่นี้ก็ลงเตะกันในเวลา เจ็ดโมงเช้านะครับโดยสำหรับคู่นี้นะครับทั้งคู่จะอยู่ในกลุ่ม F นะครับโดยสำหรับกลุ่ม F นะครับที่หนึ่งของกลุ่มตอนนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านจัตติเซียนะครับทีมจากอาร์เจนตินานะครับที่มีสิบสองคะแนนนะครับน่าจะผ่านเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนอันดับที่สองนะครับจะเป็นทางด้านมิเลียนาลีออสนะครับทีมจากโคลัมเบียนะครับมีคะแนนอยู่สิบคะแนนนะครับหลังรองจ่าฝูงของกลุ่ม F อยู่ตอนนี้นะครับส่วนอันดับที่สามนะครับก็เป็นอเมริกามิไนโร่นะครับมีเจ็ดคะแนนนะครับส่วนที่สี่ก็เป็นเพนาโลนะครับมีศูนย์คะแนนลังบ๊วยของกลุ่มอยู่ตอนนี้นะครับ สำหรับกลุ่มนี้นะครับลุ้นผ่านเข้ารอบนะครับตอนนี้ก็น่าจะเหลือแค่สองทีมนะครับระหว่างทางด้านมิเลียนนาริออสนะครับกับทางด้านอเมริกามิไนโรนะครับโดยสำหรับทางด้านอเมริกามิไนโรนะครับถ้าอยากจะผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับพวกเขาต้องลุ้นให้ทางด้านมิเลียนนาริออสนะครับแพ้เท่านั้นนะครับแล้วทางด้านอเมริกามิไนโรนะครับลูกได้เสียต้องมากกว่าทางด้านมิเลียนนาริออสนะครับถึงจะมีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับเราก็มาดูผลงานนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะครับทางด้าน ซี เอ เพนาโรนะครับผลงานนัดล่าสุดนะครับเป็นการเสมอกับทางด้านวันเดอร์เลอร์ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเกมลีกนะครับห้านัดหลังสุดนะครับยังหาชัยชนะไม่เจอนะครับโดยเป็นการเสมอไปหนึ่งนัดนะครับแล้วแพ้ไปถึงสี่นัดด้วยกันนะครับห้านัดหลังนี้นะครับพวกเขาก็ไม่ใช่ทีมที่ทำเงินเลยนะครับโดยเสียไปทั้งหมดห้านัดรวดนะครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนนะครับอเมริกามิไนโรนะครับนัดล่าสุดนะครับเป็นการเปิดบ้านนะครับแพ้ทางด้านอินเตอร์นาซิอองนานไปสองประตูต่อหนึ่งในเกมลีกนะครับห้านัดหลังสุดก็เก็บชัยชนะไปได้สองนัดนะครับเสมอไปหนึ่งนัดแล้วแพ้ไปสองนัดนะครับห้านัดหลังนี้อเมริกามิไนโรนะครับทำเงินไปสองนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดแล้วเสียไปถึงสองนัดนะครับส่วนคู่นี้นะครับทั้งคู่เคยพบกันมาเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับก็เป็นทางด้านอเมริกามิไนโรนะครับนั้นๆเปิดบ้านถล่มไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับทางด้านเรทราคาในวันนี้นะครับที่เปิดออกมานะครับก็ให้เป็นทางด้านทีมเยือนอเมริกามิไนโรนะครับต่ออยู่ที่ราคาปอลบสิบนะครับราคาไหลล่วงหน้าตอนนี้จะมี ศูนย์จุดห้า นะครับส่วน over กับ under คู่นี้เปิดอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับแล้วสำหรับเด่นราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับจ่ายออกมาก็ให้เป็นอเมริกามิไนโรนะครับที่ดูดีกว่าทางด้านเพนาโรนะครับโดยทางด้านเพนาโรนะครับชนะจ่ายอยู่ที่สามเท่าเลยนะครับส่วนอเมริกามิไนโรนะครับถ้าชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เท่านะครับเรทหนึ่งคูณสองคู่นี้นะครับให้อเมริกามิไนโรนะครับดูดีกว่าทางด้าน ซี เอ เพนาโรอยู่หนึ่งเท่าด้วยกันนะครับโดยสำหรับคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่านะครับชื่อชั้นนักเตะนะครับหรือชื่อชั้นของลีกนะครับก็เป็นทางด้านทีมเยือนอเมริกามิไนโรนะครับที่ดูดีกว่าทางด้านเจ้าบ้าน ซี เอ เพนาโรอยู่ค่อนข้างเยอะก็จริงนะครับแต่ทางด้านอเมริกามิไนโรนะครับจุดอ่อนของพวกเขานะครับคือผลงานการลงเล่นเป็นทีมเยือนนะครับโดยในลีกปีนี้นะครับลงเตะในการลงเล่นเป็นทีมเยือนไปห้านัดนะครับเป็นการเสมอหนึ่งนะครับแล้วแพ้ไปถึงสี่นะครับยิงได้ห้าเสียไปสิบสามประตูนะครับ win rate ในการลงเล่นเป็นทีมเยือนนะครับตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกได้ว่าผลงานการออกไปเยือนในลีกนะครับยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยนะครับแล้ววันนี้นะครับต้องบุกไปเยือนทางด้าน ซี เอ เพนาโรนะครับทีมจากอุรุกวัยนะครับโดยผมก็มองว่าไม่น่าใช่งานง่ายนะครับของอเมริกามิไนโรแน่นอนในวันนี้นะครับถึงแม้นะครับผลงานนะครับหรือชื่อชั้นนักเตะชื่อชั้นของลีกนะครับทางด้านอเมริกามิไนโรนะครับดูดีกว่า ซี เอ เพนาโรอยู่ค่อนข้างเยอะก็จริงนะครับแต่คู่นี้นะครับถ้าเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับวันนี้ผมค่อนข้างชอบไปทางด้านสกอร์สูงนะครับ เพราะผลงานของทางด้านเจ้าบ้าน ซี เอ เพนาโลนะครับห้านัดหลังสุดนะครับพวกเขาออกสกอร์สูงไปถึงสี่นัดนะครับออกสกอร์ต่ำไปเพียงนัดเดียวนะครับส่วนทางด้านอเมริกามิไนโลเองนะครับสามนัดล่าสุดนะครับก็เป็นการออกสกอร์สูงกันไปทั้งสามนัดนะครับแล้วนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับก็เป็นการออกสกอร์สูงไปอีกหนึ่งนัดนะครับเรียกได้ว่าคู่นี้นะครับมีโอกาสที่จะออกไปที่สกอร์สูงค่อนข้างเยอะนะครับพอทั้งคู่ก็ยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เสียประตูได้ค่อนข้างเยอะเช่นกันนะครับถึงแม้ทางด้านอเมริกามิไนโลนะครับจะต้องการสามคะแนนวันนี้ก็จริงนะครับแต่คู่นี้นะครับผมค่อนข้างชี้ไปทางด้านสกอร์สูงนะครับที่ราคา สองจุดห้า นะครับคู่นี้นะครับผมมองว่ามีประตูกันเกินสองลูกขึ้นไปแน่นอนนะครับแล้ววันนี้นะครับจะเป็นนัดสุดท้ายด้วยนะครับยังไงผมมองว่าทั้งคู่นะครับมีเท่าไหร่วันนี้ใส่กันสุดแน่นอนนะครับคู่นี้อยู่ไปทางด้านสกอร์สูงนะครับผมมองว่าน่าจะทำเงินทำกำไรมากกว่าในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคู่ของเราในวันนี้นะครับที่หยิบยกมาวิเคราะห์ให้นะครับก็หวังว่าจะทำเงินทำกำไรให้กับพี่ๆนักลงทุนกันทุกคนนะครับส่วนสำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางบอลเต็งประจำวันของเรานะครับสามารถแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะครับหรือแอดไลน์อาเพียวของเรานะครับ แอท เอ อาร์ อี พี ยู อาร์ อี อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับก็สำหรับตัวเต็ง วี ไอ พี ในกลุ่มนะครับผมจะรอดูราคาช่วงเย็นให้ราคาชัวร์ๆนิ่งๆอีกทีนะครับแล้วจะเข้าไปลงบิลให้กับสมาชิกทุกท่านที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับสำหรับตัวเต็งนะครับก็เตรียมตัวรอกันไว้ได้เลยนะครับคัดเน้นๆเนื้อๆนะครับมาฝากให้กับสมาชิกกันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้ตัวเต็ง วี ไอ พี ของเรานะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเรากันได้เลยนะครับกลุ่มเราเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านใดที่สนใจอยากบวกไปด้วยกันนะครับหรืออยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาพูดคุยสอบถามกับทางเรากันได้เลยนะครับส่วนคลิปหน้านะครับเราจะหยิบคู่ไหนมาวิเคราะห์กันอีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอาเพียวของเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ